แล้วก็เอาลูกซองไปดัน
โอ้กูไปละคุณบิ๊ก
โค้งได้ไงวะไอ้เหี้ย
เริ่มเล่นเลย เล่นก่อน
ไม่คิดจะแบบ เบ็ดกูเต็มที่ บงบายไม่ยิงเลย
หนักใจจริง
ไอ้เกมมันโคตรน่าเบื่อเลย
ยังไม่ทันได้เริ่มเล่นเลย เล่นก่อน
จริง โอ้โห
เมื่อไหร่มันจะหมุนสักทีอะ
<laughs> ก็มันรอกูดึงมั้ง
เฮ้ย
วิ่งไปแล้วกด S เชื่อกูเว็บกด W ไปกด S แล้วแม่งก็จะกด skill หมุน
ไม่หมุนเลย
เร็วเกินเฮีย
เหี้ยทำไมสกายแม่งพีกันวะไอ้สัตว์โคตรเร็วเลย แม่งสามร้อยหกสิบชัวร์จอ
โอ้โห
มันมันพลิกไวจริง
เมื่อกี้แม่งพีกแล้วกลับไปเฉยเลย
คนคุยแม่งมีชีวิตที่ดีดี
ร้อยสี่สี่กับสามร้อยสิบมันต่างกันเยอะ
ไหวนะ
ออกไปใช้ชีวิต
ตากูดูไม่ไหวไม่ไหวเหมือนกันอะเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
เคยเคยเล่นจอสามร้อยป่ะ
ไม่เคยอะ ตาคนเรามันรองรับได้แค่ร้อยสี่สี่ไม่ใช่เหรอวะร้อยยี่สิบ
โอ้โห ทีเดียว เอ้า
มันเป็นความรู้สึกทางใจ ไม่เขาคงไม่ทำมาขายหรอก
แดดไปเรื่อยสุดท้ายดู
อุ้ยหืม นิดเดียวไอ้สัส นัด headshot มายังอ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
มันหมุนไปแล้วนะเมฆ
ไม่ใช้หมาพอดีโอ้
อะไรเนี่ย
นั่งตรงนั้นน่ะ
<laughs> นี่ดิแล้วมันกระโดดแล้วมันกระโดดตอนกูต่อยพอดี เหี้ยคาซิกมาไงวะเนี่ย ยิงก่อนยิงยิงยิง เอ้า
อ๋อพื้นลื่น
พื้นลื่นดิไอ้เหี้ยแล้วกูก็ต่อยมันไม่ได้แม่งลองหน คุ้ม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 
ต้า
ไอ้เด็กเฮี เหี้ยเนี่ยมึงเรื่องเยอะจังวะเดี๋ยวกูตบแม่งไอ้สัตว์
เอา เมฆโซอี้มาแล้วนะ
ต้องไปดูตามซอกตามซอย
โอ้โหเรียบร้อย
โอ้ไอ้ที่กูวันวันวันมอเม
โคตรแรง
Two men two men เออ one heaven one heaven one heaven เอา
เฮ้ยเจอแล้ว
ได้อยู่แล้ว
อะไรอ่ะ มันซูมยังอ่ะไม่มันหมุนยังอ่ะ
เนี่ย โอ้โห
โง่เลยอันนี้โง่จัด
สวย
เชิงหนาจัด
จริงเชิงหนาจัดไอ้เมฆ
เอา
กูถึกมากเลยเมื่อกี้กูรับหมุนเต็มๆเลย
เอาเป็นจ้างเลยครับ
<laughs> เฮีย ทำไมเรียไม่มาช่วยเราตีป้อมวะ <gasps> What
ไหวนะถ้ามึงดึงโดนอ่ะ
ไอ้เฮียมันแรงไปเปล่า คุ้มปะวะ
น่าจะ
เออ can can you hold A
เว้ยเพื่อนมา เมฆ
เออเออ can be
โอ้โหแรงเกิน
ไม่ไหววะ
เอออมเอ้ยเฮียเจ็ด
คิวอีมาช้าเกิน
นั่นไงแม่งรอดไอ้เฮีย อีลามันโคตรถึกเลยเฮีย
กูว่าแล้วแม่งรอนานเกินมึงก็รอหดไปเฮีย
ตาย อู้จ่ายแฟดกันแบบปุกปักปุกปัก
รออะไรวะ
ไม่ใช่เทสก็ดึงไม่ได้เลยวะ
เจ็ดเค
ฮัลโหล
ว่า
เออโอเคไม่มีล่าสุดอะไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไป
ว้า
ฆ่ามันเถอะ สวย สวยเลย
ไอเน็ต
โอ้โหกูถามจริง
สองตัวโอมบี
What?
ฮะ ถามมิ่งมันเป๊ะไปป่าวะไม่ก่อนมันละ
ดึง มันสะบัดตามตัวเพื่อนกูเลยเลยหน้า
เอา
จริง
ยิงเบาจังวะกู อยา
ไม่เอาช็อตกันมาดักตลอดคุย
เห็นไหมให้คุณน้อยเกิน
ไม่โดนว่ะ
กูเม็ดเดียวเหี้ย
โอ้ย
เวลาหมดเยอะ
เหี้ยเอ้ย ออกไป
มึงตีมันสักทีดิ โอ้โหเกือบตาย
เฮเว่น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 
เอา อะไรเนี่ย
วันโอไฟสกาย
โอ้ยเหี้ยนัดเดียว
พวกมึงสองตัวนี่ใครวะเนี่ย
วันโอไฟ
Maybe heal
อ้าวอีกนายกูทำไมวะ
แอมเบอร์เดินแบบโอเมนกูย่องมาตั้งนาน
โอ้โหกูยังดึงคีปใหญ่มาอีกเหี้ย ไหวอยู่ไหวอยู่
แทงไปก็ต้องแทงเข้าไปปักเป้า
เวทเราเยอะเวทเราเยอะอุ้ย
อุ้ย
อะไรเนี่ย
เหี้ย
เย็ดโด้
อุ้ย
เจ็ดพันเลย
เอ้าโหอะไรวะ กูตายเหรอ What the fuck โซอี้มันจะชุดเดียวทุกคนไม่ได้นะเว้ย
ใจใจ เล่นกับเพื่อนหน่อยโอม
นี่ไงเฮีย
หลังกล่องอะล่าสุดอะ
โดนเพื่อนกูนี่นี่โดนเพื่อนกู สวยเมฆสวย
เมื่อวิญญาณร้ายกลายร่าง
โอ้โหวิกเตอร์โคตรแรงอ่ะ ถ้าไม่มีซูมอะไม่ทันมันกลับบ้านไปแล้ว เอ้าแม่งตดแม่งติดเผาตาย ตดเลยวะ <laughs> ไม่เอลเอลสนุกปะ
ไม่อะ
เตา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 
เว็บเว็บ เว็บ
หืม เพื่อนได้ปะ
กูน่าจะติ๊กผิด ว่ากูติ๊กถูกแล้วนะ
กูดึงไม่ถึงอ่ะตรงนั้นอ่ะไว้ค้าง
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้
โอ้แม่งอติไม่ถึงด้วยซ้ำไอ้เฮียซามิล่า
เหี้ย
ฆ่ามันเฮีย เอาเฮ้ยฆ่ามันดิเอา ไอ้เฮียแม่งปล่อยให้กูตาย ไอ้สัส
ไม่ใช่กูนะเพื่อนเลยไม่ยอมตี
เออไม่ไม่ตีสักทีเฮีย จีจีละ เย้
มีอะไร
เฮ้ยจีจีเหอะหิวข้าว ไม่หิวข้าวเมฆหิวข้าว
โอ้โห
ไอ้แม่มึงมี damage ปะเนี่ย เย้
ทำไมยิงไม่เข้าวะ